เดี๋ยวจะข้ามขั้นตอน มีแล้วโดยที่ชัยนาทเขาทำเพราะฉะนั้นศึกษา ต้องไหมท่าน ผู้บัญชาการ
คล้ายๆว่าไอ้ทรายเนี่ยเอาไปทำมันมันเป็นคาด
ว่า เป็นการเพิ่ม พื้นที่การกักเก็บน้ำ โดยไม่กระทบ
นี่นะครับ ประธานคณะกรรมาธิการนะครับ ลงมาดูแม่น้ำยมนะครับ แห้งเป็นทรายเลยทีเดียว นี่คือแพสูบน้ำ ในแม่น้ำยมครับ แห้งขอด
เลยมาล้นถนนน่ะ
ครับคณะกรรมการครับ
เดี๋ยวอยู่ไปดึงดึงนายด้วย
ที่เห็นอยู่นี่นะครับ คือฝายพญาวังนะครับ กั้นขวางแม่น้ำยมบริเวณ นี่คือสันดอนที่อยู่ในแม่น้ำยมในเขตหน้าฝายพญาวังอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร
สร้างสรรค์สร้างสรรค์สร้างสรรค์
ครับเราจะบริหารน้ำ ร่วมกันทั้งทั้งสายนะครับ ก็คือก็คืออันนี้กักกักน้ำเพื่อเพื่อให้สถานีสูบน้ำอันนี้
สองอันเนี่ยเป็นสมบัติของชุมชนนะ
นี่ตรงทิศเลยอ่ะนี่ตรงทิศหรือเปล่าวาง
ตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้วนะนะตรงแล้วครับนี่นี่นี่ฝายพญาวังนะ ทีนี้นี่ฝายบางคลาน แล้วนี่แก้มลิงต่างๆนี่แก้มลิงไผ่สอแก้มลิงปากลังเนี่ยขุดไว้เนี่ยเป็นร้อยๆไร่แล้วครับแต่ว่ามันไม่มีกระบวน
ตังหมดนะ
ในส่วนกรรมาธิการ การเกษตรและสหกรณ์สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้ได้มาลงพื้นที่ใน เขตจังหวัดพิจิตรนะครับ มาดู ในเขตบริเวณลุ่มน้ำยม ซึ่งเราทราบว่าในส่วนของ จังหวัดแล้วก็ลงไปถึงในอำเภออบต.ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับ มีความประสงค์ที่จะ สร้างประตูน้ำ แล้วก็ฝาย เก็บน้ำนะครับเพื่อที่จะได้ ไว้กักเก็บน้ำ ในยามที่น้ำแล้งหรือเป็นส่วนที่จะกักเก็บน้ำในยามที่น้ำท่วมทีนี้ก็มีปัญหาอุปสรรคเนื่องจากว่า ปีนี้เป็นภัยปีปีที่แรงมากนะครับเราจะเห็นสันทรายเนี่ยกลางแม่น้ำเนี่ยโผล่ขึ้นมาเลย ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะใช้วิกฤตเป็นโอกาสตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาท่านได้มี ดำริไว้ว่า เราควรจะต้องมีการขุดลอก คูคลองหรือแม่น้ำนะครับในกรณีนี้ถ้าเราทำได้ก็จะต้องเสนอ แนวหนทางไปว่าขอให้ทางรัฐบาลเนี่ย ได้ช่วยในการที่จะขุด ทรายออกไปนะครับทีนี้ มันจะต้องกระทำ โดยไวเนื่องจากว่าขณะนี้ฝนยังไม่มาแล้วก็คาดว่า ปลายปลายเดือนนี้หรือต้นเดือน
เอาเข้าไป
นี่ตอนน้ำท่วมท่วมมาเนี่ย
ไม่ท่วมครับที่พึ่งของชุมชนหมายถึงว่าเรา นำนโยบายของรัฐบาลมาในเรื่องการลดต้นทุน การผลิตเกษตรโดยเฉพาะเรื่องข้าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราคิดว่าคงต้องทำครบวงจรก็คือเราสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยทำ พืชแบบลดต้นทุนหรือว่า เกษตรโดยเฉพาะเรื่องข้าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราคิดว่าคงต้องทำครบวงจรก็คือเราสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยทำ พืชแบบลดต้นทุนหรือว่าพืชเกษตร
ครับวันนี้คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ ได้มาลงพื้นที่ในจังหวัดพิจิตรนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็มาร่วมอยู่ด้วยนะครับ แนวทางของเราก็คือว่าเรารับนโยบายจาก รัฐบาลมานะครับในเรื่องที่จะ ลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรนะครับเพราะฉะนั้น ราคาเกษตรกรก็สามารถที่จะ ดำรงชีพอยู่ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เราก็จะช่วยส่งเสริมการ เพิ่มมูลค่าผลผลิตด้วยการนำไปสู่เกษตรปลอดภัยหรือเกษตรอินทรีย์แต่ทั้งนี้นะครับก็จะต้องขอความร่วมมือกับทางจังหวัดที่จะต้องหา ตลาดหรือช่วยให้คำแนะนำ